สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนขั้นตอนการดาวน์โหลดแอปของ Bot cointech to you นะครับ ขั้นตอนแรกครับก็เรากดไปที่ Chrome ครับ เราหา Chrome ก่อนนะครับ กดไปที่ Chrome นะครับนะครับ จากนั้นเราก็ พิมพ์นะครับไปที่ นะครับ โคมนะครับเป็นแอปนะครับเป็น cointech นะครับ o i n นะครับ แล้วก็ t e x h นะครับ แล้วก็ to u นะครับ to u อย่างนี้นะครับ พอกดปุ๊บเราก็กดคำว่าไปนะครับนะกดอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นเป็นล็อกอินนะ เป็นล็อกอินเราก็กดไปที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ กดไปที่ดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็กดไปที่ ภาษาอังกฤษก่อนนะครับ กดภาษาอังกฤษก็กดดาวน์โหลดนะครับ พอกดดาวน์โหลดจะมันจะมีคำ คุณต้องการดาวน์โหลดนะครับ app เอ พี เค ต่อไปหรือไม่ก็กด นะครับไป จากนั้นนะครับก็ไปกดเปิดนะครับ กดเปิด โปรแกรมการติดตั้งครับ เนี่ยนะครับ เรากดตรงนี้ จากนั้นนะครับเราก็กดไปที่ติดตั้ง อย่างนี้ครับ อืม โอเค กดจากนั้นคือกดเปิดครับ เรียบร้อยขึ้นมาแล้วครับ ก็แปลว่าคือดาวน์โหลดของแอปเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยก็ เราเข้าไปดูนะครับ เข้าไปหน้าเราเจอมาแล้วครับ เราจะได้แอปเข้ามาหนึ่งอันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ